ขับรถนี่แม่งเมื่อไหร่จะถึงวะ นี่มันกี่เพลากี่ยามแล้ววะเนี่ย ต้นครบดอกดอกครบต้นไปหมดแล้วเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านชาวโซซิแคมชาว RIMH ด้วยเบอร์นะครับ เห็นขับรถงี้ก็อย่าสงสัยเลยว่าเกมอะไรนะเกมเดอะก็เกมผีนั่นแหละครับ เห็นเปิดหน้าอย่างนี้คงไม่ใช่เกมผีมั้งครับ นะวันนี้เราอยู่ในเกมเอาตูด Outlast ครับนะซึ่งข้อมูลของเกมนี้ก็ เอ่อตัวพระเอกนะฮะ
ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ มาตรวจที่โรงพยาบาลบ้านะครับ ในอเมริกาซึ่งเคยปิดร้างมา แล้วก็แล้วก็ถูกเปิดขึ้นมาไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ
ไม่ล้างไม่ล้างมันก็เปื้อนดี
ใช่ครับไม่ล้างมันก็เปื้อนเลย ไม่ล้างมาหลายอาทิตย์แล้วนะเราก็จะรับบทเป็นใครครับ ทั้งหมดมีอะไรบ้างเนี่ยครับ ผมปรับแปดร้อยนะฮะ
คือ
แปดร้อยยังกระตุกเลยเนี่ย
คอม โอ้ยเล็ก
คนเขาเรียกร้องอ่ะแม่งหนักกว่า Slender อีกอ่ะ
เอาเกิดอาการ
Slender นี่มาแบบอังกฤษจ๋าอ่าไปลุย ดูระบบเกมกันเนี่ยยังไม่เคยเลยอ่า ตอนนี้ควบคุมไม่ได้นะครับ please please เอามาพงมาพีทอ่ะอ่าเปิดอินฟราเรดได้ด้วยว้าวโอเคทดสอบ
แล้วลบจากแล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับผม
อธิบายเลยครับ ครับ
ว่าโอเคครับง่วงครับไปนอนครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคอ่ะหยุดอัด โอเคนะฮะระบบการเดินก็โอเคเหมือนเดิม
ขวา
เข้าเข้ามาในนี้ก่อนครับ
ที่ขวาใช้กล้อง
คลิกขวาใช้กล้อง อ่าโอเคเหมือนมันเหมือนเล็งปืนใช่ไหมฮะ
ซูมก็เลื่อนลูกกิ้ง
อ่าลูกิ้งซูม
เปิดไอ้นั่นกดตัวอะไรวะตัว E หรือเปล่า
ตัว E เปิดอินฟราเรดแล้วป่ะ อ่า
อืมใช่
ตัว F นะครับเปิดอินฟราเรด ตัว E เอียงโอเคพอ มาดูกันส่วนตรงนี้เลยนะครับ
คอมสองเครื่อง ของกลับบ้าน ของกลับบ้านเลยนะ
คอม
ไม่เคยเห็นเลย
สัตว์ อ่าทำไงครับมีสิ่งเฮียอะไรวะ
ก็จะมีเพลงบิวบิวเพลงบิวอารมณ์ให้ฟัง
โอเคเราก็เปิดเปิดเปิดเลยไหมโอ้กระตุกด้วยนะ
เปิดไม่ได้คือตรงนี้มัน
ทำไงครับพี่
ขวาครับผม
พี่ อย่างเงียบเลยครับ
ยือ ยือยือโอ้โหทางขวา ทางขวาทางขวาเออมันมีประตูอยู่อ่ะ เฮ้ยกล้องแบตหมดนะเว้ย
อ่าเปิดได้ใช่ไหม มา มาดิมึง
ขวา
สัตว์เฮียมาดิมึงกูไม่อยากเจอผีเว้ยเออ
ซ้ายซ้าย
พี่ เห็นแล้วเว้ย
ไม่มีไม่มี
เห็นแล้ว โคมไฟ
ทุย เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปบ้านแล้วมันจะรู้เดี๋ยวมันยกสั่น
เดี๋ยวรู้เลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันสั่นเลยใช่ไหม ไม่มีไม่มีตรงนี้นะซ้ายซ้ายเข้าบ้านไปเลย
วิ เข้าบ้านเลยเหรออ๋อตรงนี้ก็มีรถด้วยนะครับ
รถทหาร
รถทหาร
รถฟรีครับขี่กลับบ้านเลยครับรถฟรี
โอเคป่ะขึ้นป่ะ ขึ้นไม่ได้วะ
ซ้ายซ้าย
ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้นดีครับง่ายๆใช่ไหม
ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ได้เปล่า
โอเคครับอย่างแรกนะครับ
เข้าไม่ได้
โอเคเมื่อเราถึงหน้าประตูแล้วเรากด อี เอส ซี ครับแล้วเราก็ไป
ทุย
เฮ้ยเฮีย เสียงแม่งมาเลยว่ะ
รีบไปเดี๋ยวมันจะบิงมาเลยแม่
เอาเปิดไม่ได้ว่ะ
เออเซตมึงบาทนี่
เปิดไม่ได้ครับ
เซตมึงบาทนี่เมื่อไป
ปะ
เราเลยกลับรถ
ปะเสร็จแล้วกลับเถอะกลับรถเรา
ขวา
ขวา
ลงไปมันจะมีประตูกากๆอยู่ประตูหมารอด
ประตูหมารอด
รอตาม มึงเล่นมึงก็พูดหน่อยให้อินเตอร์เทนให้คุณผู้ชมไม่เบื่อ
สัตว์คือไม่ใช่อะไรคือกูกลัว อ่ะ
เฮ้ย
ประตูหมารอด
ก็ ก็มึงเล่นเกมผีสุดยอดไป
อ่ะ left control ไปครับ เฮียมีหมาปะวะ
ได้ยินเสียงเลย ตรงนี้ตรงนี้นะ
แบตจะหมดเอา เมาส์ scroll up อ่าหมายความว่าไงวะ
เดินไปตรง
อ๋อ ปีนให้ปีนเหรอ
เฮ้ยมึงเก่งภาษาอังกฤษมึงก็แปลเดี๋ยวกูจะผมจะเป็นคุณผู้ชมนะครับ
นี่ขนาด very low นะมึง เฮ้ย
มันลื่นเนี่ย
เฮียอะไรวะ
จริงนะดู
เฮียอะไรวะ อะไรวะสัตว์
คนไทยคนไทย
เสียงเฮียอะไรวะเนี่ย
เรียกว่าเป็น sound effect ครับผม
ใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะ
ไปไป สู้ครับ เป็นทางสุดเกมเมอร์
โอ้โห แม่งกลัวไหวเฮีย จะเล่นไหวไหมวะเนี่ยไปไงต่อครับ
โอ้ มีทางไปมีมีดูดี
อ๋อ สะพานเดียวมหาปลัย โอ้มึงเดินชิวมากเลยพระเอก
เรื่องแบบรุด
เดินแม่งเหมือนพุกตุ๊ดเลยอะ
จาก
เอาไงเนี่ยแล้วก็โดดลงไป
วิ่ง ขึ้นมา
อ๋อแล้วก็ปีนเงี้ย
ท่านบอกว่ามี
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
ติ๊ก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 
เย็ดเด้ ไฟแม่งดิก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 
กล้องกล้อง กล้องไม่ใช่ เลย
โอเคนะครับ
ของคนเขาคิดว่า
ขวา
อาจจะมีพลังงานหรือมวลสารบางอย่างอยู่ณ
ก็เป็น
ห้อง ก็เป็นได
เป็นดาเฮ้ย
้
เจอแล้วเว้ยอีฉันสัมผัสได้ค่ะ อีฉันสัมผัสได้อุ้ยเฮ้ยเจอเลย เฮีย พลังงานของ ม่านที่ยังปิดไม่หมด
โอ้คุณรีบออกไปประตูเถอะ
ต้องเปิดแวะแปลงไหนต่อครับ
มันจะมีประตูอยู่ดูดีๆครับ ทางที่เราเข้ามา
อ่า
เดี๋ยวคุณผ่านออกไปนะครับผม
เปิดละ สวัสดีครับผมเออก๊อฟนะครับ วันนี้ผม ไม่เอานะอย่าทำอย่างนี้นะ ห้องตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลบ้าใช่ไหมฮะสีทันยูด อ่าไปไปไป โอ้แม่งกระตุกสัตว์เลย แต่คนมันยังไงอะไม่เคยมีเกมหลอนๆเลยใช่ไหมฮะ เฮ้ยเฮียห้องน้ำ ห้องน้ำนะปิดเองเฮ้ยมันมันปิดเองมันอาจมีพลังงานใช่ไหม ดูนี่ก่อนอะไรอะ
โต้
โคล่านะครับ
อืม บี เอส เอส เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยพี่เอ้ย เฮ้ย
อะไรใส่กรอกคน
เฮ้ย โคกเหลือโอ้แม่งไม่ได้มีความสนใจซะก่อนเลยไม่เปิดตู้เฮ้ยนี่มันอะไรครับ
ยาสูบ
ถ่าน
เอายาสูบแปลว่าอะไร
ยาใช่มันมีไว้สูบซา ที่ที่ทิ้งขยะนี่ อาร์ บี จี ไอ อาร์ บี จี ก็เนี่ยครับ Rocket Launcher ครับที่ไว้อันเนี้ย เราจะไปดูกันว่าห้องน้ำมันเกิดอะไรขึ้น ล็อกด้วยมึง
ได้
ไปครับ อาร์ บี จี นี่ใช่ไอ้นี่ป่ะพี่ไอ้ที่มันยิงแรงๆอ่ะ บูมอ่ะบูมนั่นไงกูว่าแล้ว ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮียอะไรวะ
กล้องลงไปทางสว่างเลยหรือเปล่า
กล้องแม่งสว่างดีว่ะครับพี่
หรือแบตก็หมดแล้วครับเพื่อน
พี่พี่พูดดังหน่อยได้ไหม
ว่า
ดังๆเลยพี่
แบบแบตก็
อ๋อ
มันดูมันอยู่
ลงครับ
ง่วงนอนครับ
อุ๊ยปุ๊บเซฟวิ่งอะ แสดงว่าถูกเอ้ย หายละเดี๋ยวไปเปิดเสียงพี่เคนในสกายให้ดังก่อน
กบ เกมแม่งค้างเชียวกู
นี่ก็ปรับสุดแล้วนี่ อะไรวะไปต่อครับช่างแม่ง
อืม
เอออุ้ย สัตว์
โอ้ my god
เอออุ้ย
โอ้ my god
สัตว์ สัตว์ สัตว์เฮียเฮีย
มันก็เป็นอะไรไง
อ๋อตกใจครับ
มันยังจะมีกว่านี้อีก ชมครับ
ปะกลับครับ โอ้ยเฮียพี่ กลัวว่ะพี่ไม่ไหวอะครับ
หา บอกแล้วเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวหูสั่นเลย
พี่บอกตอนไหนได้ข่าวพี่เป็นคนขอเองไม่ใช่เหรอวะ
ก็บอกมึงแล้วว่ามึงอ่ะจะไหวอ่ะ
ถามผมไหวหรือเปล่าผม ก็น้อมรับคำท้าไง เห็นคนมันชอบท้ากันอะ
เอาก็พี่ก็จงเล่นให้จบซะ
ไม่ไม่ไม่เอาอะ
เฮ้ยเล่นจบแล้วซับขึ้นนะเว้ย
โอ้ย ผมผมยอมผมยอมผมยอมซับตกดีกว่ามาเล่นไอเกมเหี้ยนี่อีกอะ ช่างแม่งละกูยอม
เฮ้ยคน คนดูก็ชอบคนดูก็ชอบนะเว้ย
เสียงแม่งดังว่ะ
ไอ้ก๊อฟระวังระวังจับไข่มึงนะเว้ย ตัวข้างหลังอะ
เออ
ตรงมันลุกมันจับไข่มึงเว้ย
ไปต่อเว้ย
ตรงมืดๆอะให้รีบเดินไปเว้ย
ขอเบาเสียงได้ไหม พี่
ฮะ นี่
ดังๆหน่อยพี่
ก็พูดปกติแล้วนี่
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยระวังโดดมาใส่นะ
อ้าวเป็นไรพี่
เฮ้ย นะ
ขอน้ำปลาหวานกินหน่อย น้ำปลาหวานเอา
แบตกล้องมันจะหมดแล้ว เฮ้ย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  ไปก็รีบไปดิ ไอ้ห่ารีบรีบเดินไปดิ
ไปครับไป
กล้อง แบตกล้องหมดแล้วมืด
แบตจะหมดเอาแล้วเนี่ย
มืดมืดตึ๊บเลยนะเว้ย
ใช่มืดตึ๊บเลยอ่ะ
มืดตึ๊บเลยอ่ะเออใช่ป่ะ
อ้าว
เออทำไปดิ
เฮ้ยใครวะ ใครวะ เข้าไปก่อนเฮียเสียงแม่งดังเอาสัตว์ล็อก มึงล็อกมั้งใช่ไหม มาดิมึง
ครับ ก็ก็เข้าถึงเข้าถึงสู่
ห้องน้ำ
นะฮะห้องน้ำแล้วนะ ก็เข้าไปดูว่ามีพลังงานบริษัทบางอย่างอยู่
อ๋อ ที่เป่ามือครับอุ่นๆ
ก็ ได้ นะครับ ก็ถ้ามึงถ่ายรายการคนอวดผีนะเว้ย สุดยอดเลย
ครับผมนะตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ก๊อปอวดผีนะครับนี่นะครับเราก็มีมือหมูนะครับมือมีมือนะฮะยื่นขึ้นมาจากส้วมนะครับ ในนั้นก็จะมีขี้นะครับไอสัตว์แบตจะหมดไอ้เหี้ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง แต่แม่งโคตรมืดเลยวะ ออกครับไปครับที่อื่นครับ เมื่อกี้นี่ โห ใจหายครับ เหมือนมีตากล้องซูมมา
แบตจะหมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย แล้วกด R ใช่ไหม กด R เปลี่ยนเปลี่ยน R ป่ะต่อ ไปไหนต่อครับ ปิดก่อนปิดก่อนไอ้เหี้ยหมดเร็ว ไปครับ
มีชีวิตทางอะไรไป
มันก็จะมีทางให้เราไป ทางแม่งตันหมดเลยครับ
ใช่
ทางแม่งเงินล้านมากเลยอะ เฮ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยเลยโอ้ยอุ้ยอ้ายโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยเลยโอ้ยอุ้ยอ้ายโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์
ความสยองในเกมนี้ก็ได้เริ่มขึ้น
เหี้ย
นะครับ
เฮ้ยใครไอ้สัตว์ มึงใคร เอ้า เอ้าไอ้เหี้ย
Merciful God, you have
มึงมาอย่างนี้เลยเหรอ
Guard your life.
มันมาขโมยกล้องครับ
You have a calling.
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูจะเข้าไปไหนยังไงอะ มืดมนอย่างเงี้ย โอ้ครั้งที่สามแล้วอ่ะตื่นขึ้นมา
มันสสลึมสลือไง
ผมปรับทุกอย่าง very low หมดนะฮะแล้วก็ภาพแปดร้อย นี่กูอัดเปล่าวะเนี่ย
ไม่ได้อัดครับ
ไม่ได้อัดเอาชิบหายแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอัดก่อนโอเค
อัดทำไมอ่ะทำไมไม่ต่อย
กดแท็บอะไรเนี่ยเพื่อโน้ต
อ๋อจดโน้ตกากาครับอ่านอ่านสิครับ
เอ่อ I'm inside building ฉันเข้ามานี่เข้าไปทุกๆที่
อ่านและแปล ด้วย
เลือดแล้วทุกอย่างมันได้ไหล ฉันเห็นเอ่ออะไรอะซอสพิซซ่ามันไหลไปทั่วทุกที่แล้วก็น้ำปลาหวานที่ฉันกำลังจะมาตามหา ฉันหิวน้ำปลาหวานมากๆโอเคนะฮะ ก็คือเรามาตามหาน้ำปลาหวานในตำนาน
อืม
เราเจอไส้หมูอีกแล้วครับ ไส้ดีๆไม่กินครับต้องกินไส้หมู คนมันโดนควานไส้หมดเลยเฮ้ยเอาลุงลุงครับ เป็นไรครับลุง ไม่ไม่เข้าไปดีกว่า <laughs> กูแม่งป๊อตไงใช่ป่ะโอ้ยวิวแชร์วิเอา หงายท้องด้วย ไปไงต่อครับพี่
ขวาขวาตรงไป
เนี่ยนะ
อืมถ้าตาดีจะเห็นเลยอ่ะ <laughs> ถ้าตาดีนี่จะรู้เลยอ่ะ จริงๆอันนี้จริงๆนะคนสายตาสั้นไม่เห็นเลย
ไม่เห็นว่ะพี่
<laughs> เดินไปเดี๋ยวก็เห็นเลย
ไม่เอาได้ไหม
ได้
อาไปไว้ไป เฮ้ย ไอ วิ่ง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  วิ่ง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 เปิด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 ไม่ออก
ต้องไปหากุญแจมาเปิดห้องข้างหลัง
กุญแจอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
การหากุญแจเป็นอะไรที่กูเบื่อที่สุดในโลกเลยเนี่ย เฮ้ยห้องน้ำ เฮ้ย มีน้ำปลาหวาน
เป็นกระจาย
ไหลออกมาจากส้วมอะครับพี่
เป็นกระจาย
เมนกระจาย เปิดอ่า มีมืออีกแล้วครับ อ่าปิดดังโป๊ะ เฮีย อ้าว ขี้แตกตายวะครับพี่ พี่
นะ
เมนกระจาย ยังจะหายอีกนะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ไส้หมูอร่อยเอามีหัวด้วย โอ้โห พวกนี้มันทำอะไรกันวะครับ ใจหายครับมีการปิดด้วยไอ้เหี้ย กูไม่ปิดนะไปละ
ไปตรงไป
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นเหมือนมีอะไรแวบ
นั่นแหละไป
ๆนั่นไงกูว่าละ สิ่งต่อไปที่ผมจะไปหานั่นคือเขาใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่มันมีห้องคอมอยู่อ่ะ
เอา ล็อกครับ
ใช่แล้ว
ล็อกครับ
มันเป็นห้องคอมอ่ะมันเป็นห้องคอม
ห้องคอม นี่เหรอลงไปข้างล่างนี่เหรอ
ทางขวาทางขวาไม่ใช่ห้องคอมอ่ะ
อ๋อโอ้โอ้กระตุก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 
ไอ้ห้องห้องคอม
โอ้ตุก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 
ไปตรงกลางหน่อยดิเออตรงกลางเมื่อกี้ที่มันมีตะแก่นั่งอยู่
ตรงเนี้ยนะแล้วขวา อ่า
เออแล้วมันจะมีห้องทางขวาเป็นห้องคอมพิวเตอร์
ครับ
ทางขวาครับไม่ใช่ทางซ้าย ไอ้ห้านห้องนี้มันเข้าไม่ได้
ห้องนี้อ่ะอ๋อโอเคโอเควิ่ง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 โอเค กูว่าเจอว่ะพี่
ไม่เจอไม่เจอ
เจอไหม
เข้าไม่ได้
เขาไม่ได้ซาด
ไอ้ห้านี่ประตูนึง
เอา เมนกระจาย
อีก
เอะ เมนกระจาย ก็จะเฮ้ยเมนกระจาย เฮ้ยนี่ไงใช่ไหม
ไปเดินไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา อ่า เจอทางสว่าง
ไป
เกมนี้คือเกมแบบยังไงหนีอะไรก็หนีไม่พ้น เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน
กระดาษไปเก็บดิ
อ่ากด J นะครับกด ไอ J กี่โมงแล้วครับ เก้าโมง โปรเจกต์ เอ่อช่างแม่งไม่อ่านอ่านไม่ออก โอเคครับกด Q F ด้วยเหรอหมายความว่าไงวะ กด Q อ๋อ อ๋อ Q กับ E เพื่อนี่
ออกไปแล้วเยื้องดูด้วยนะ
พี่มีเงาด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยจิ๊บปึ๊บฟึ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 บเกี่ยวไหมเนี่ย
ปัญหาเกิดแล้วนะครับครับ ปามินคางครับ
เฮ้ยใครครับลุง เฮ้ย ลุงเขาเหมือนคนคางครับพี่ เดินไปหาลุงเขาได้ไหม
ได้ได้
ลุง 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 โอ้ ลุงแม่งป๊อตว่ะ เอ้าพี่
อืม
พี่สองคนมึง มานั่งดูอะไรสองคนอย่างนี้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยเลยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหหน้า หน้าพี่หล่อมากครับ
กูไม่เห็นเลย
พวกนี้เขา เห็นไอ้ตัวพวกนั้นกันยังครับเขาดูอะไรเนี่ย เขาดูนี่ไง เมนกระจาย
ทำเป็นขาของเขา
เฮ้ย
ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย พี่แล้วผมจะทำไงต่อครับ
เอาไปค้างกูเอาดูถ้ามึงหยุดอัดก็ว่าไปอย่าง
ภาพค้างด้วยชิบหายละ
ถ้าหยุดอัดก่อนก็ว่าไปอย่าง
โอเคนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่เค เห็นก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มาเปิดออเดอร์ครับ เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับ กับความหลอนสองครั้งด้วยกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งสวัสดีครับ